ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีวิว byd sealion ศูนย์เจ็ด Electric SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุมทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะฟีเจอร์ ภายใน และราคาจำหน่าย byd sealion ศูนย์เจ็ด หรือที่รู้จักกันในบางตลาดว่า sealion เจ็ด เป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่ผสมผสานความสปอร์ตและการออกแบบที่ใช้งานได้จริงตัวรถมีเส้นสายแบบคูป SUV ด้วยหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม และกระจังหน้าแบบมินิมอลที่สะท้อนเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าเส้นสายตัวถังออกแบบให้ไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย ไม่เพียงแค่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยให้มีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ขนาดตัวรถของ sealion ศูนย์เจ็ด ใกล้เคียงกับ Tesla Model Y ทำให้เป็นคู่แอร์ คงโดยตรงในกลุ่ม SUV ไฟฟ้า สมรรถนะและระบบขับเคลื่อน sealion ศูนย์เจ็ด มีตัวเลือกขุมพลังหายลังกลายรุ่น เริ่มต้น Comfort ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลัง สามร้อยแปด แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที หากต้องการสมรรถนะที่สูงขึ้น รุ่น AWD ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะเพิ่มมอเตอร์หน้า สองร้อยสิบห้า แรงม้าทำงาน ร่วมกับมอเตอร์หลัง สามร้อยแปด แรงม้า ให้พละกำลังรวม ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงภายใน สี่จุดสอง วินาที ตัวรถสร้างบน BYD e-Platform สามจุดศูนย์ ยู ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ สิบสอง in หนึ่ง ซึ่งช่วยให้มอเตอร์ทำงานได้ถึง สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีทำให้ทั้งสมรรถนะและประสิทธิภาพการใช้พลังงานดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ byd sealion ศูนย์เจ็ด ออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรา ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแนปที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับบรรยากาศภายในจุดเด่นของห้องโดยสารคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ให้การเข้าถึงระบบนำทางสื่อบันเทิง และการตั้งค่ารถได้อย่างสะดวกนอกจากนี้รถยังมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด ห้าสิบ นิ้วที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รับข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนความสะดวกสบายถูกยกระดับด้วยเบาะนั่งระบบทำความร้อน และหลังคากระจกพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้พรีเมียมยิ่งขึ้น ราคาและความคุ้มค่า byd sealion ศูนย์เจ็ด มีราคาที่แข่งขันได้ในตลาด SUV ไฟฟ้า โดยในสหราชอาณาจักร ยู เค รุ่นเริ่มต้น Comfort คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์เล็กน้อย ส่วนรุ่นกลางดีไซน์ จะมีราคาต่ำกว่า ห้าหมื่น ปอนด์ขณะที่รุ่นท็อป Excellence ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ สำหรับตลาดจีน byd sealion ศูนย์เจ็ด มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือราว เก้าแสนหกหมื่น บาท ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้ สรุป byd sealion ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV ไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์ ล้ำสมัย สมรรถนะทรงพลังห้องโดยสารหรูหรา และราคาที่คุ้มค่าทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด SUV ไฟฟ้าที่เติบโตอย่างรวดเร็ว